สวัสดี เอฟ ซี ชาวไร่อ้อย พิมายโคราชนะครับ วันนี้พามาดู New Holland ที เอส หกจุดหนึ่งสองห้า ปลูกอ้อยกับเครื่องปลูกอ้อยคูโบต้าตาช้าง เอ พี เก้าสองศูนย์ นะครับ ขยายถาดออกข้างละ ห้าสิบ เซนนะครับ ที เอส หกจุดหนึ่งสองห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า หก สูบนะครับ เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นเกียร์ ใช้สายนะครับ เกียร์ shuttle นะครับ ตอนนี้ก็ปลูกยากหน่อยเพราะว่าเป็นแปลงที่ เพิ่งไถไอ้เพิ่งตัดอ้อยส่งโรงงานไปแล้วก็เจ้าของสวนรื้อรื้อตอแล้วปลูกใหม่เลยนะครับ ใบอ้อยก็จะเยอะหน่อยนะครับ ใบอ้อยก็จะไปพันเป็นหัวหมูนะครับ อันนี้รถก็น่าจะเดินอยู่มาสัก โลสามโลสี่มาครับ ปลูกอ้อยต้องละเอียดนะครับ ก็แปลงนี้ยาวน่าจะมาสักสี่ร้อยเมตร น่าจะสิบสองไร่สิบเอ็ดสิบสองไร่ประมาณนี้ครับ ติดอีกแล้วนะครับ ใบเยอะนะครับ ใบพันหัวหมูครับ ต้องรอเคลียร์ออก อันนี้เป็นบ่อบาดาลนะครับบ่อบาดาลอันนี้เจาะสิบแปดเมตรถึงนะครับ แต่ว่าเจ้าของสวนเจาะเผื่อไว้สามสิบเมตรนะครับ อันนี้อยู่พื้นที่โคกนะครับ โคกซอยแปดนะครับ ก็การทำไร่ อ้อยปัจจุบันก็จะทำยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงกับรถเครื่องจักรใหญ่ที่เข้ามานะครับก็ต้องมีเครื่องจักรขนาดใหญ่ๆเข้ามาช่วยจัดการ นานๆได้ถ่ายให้ดูครับไม่ค่อยมีเวลา